สุดท้ายวันนี้เราก็จะมา เอาปลายายไปเลี้ยงกันจากแรกเราก็ต้องมีภาชนะใส่ปลาก่อนมาดูว่าเราเอาอะไรไปใส่ปลา นี่ค่ะนี่ กระปุกขนมเก่าเรา ถอดสติกเกอร์ไปแล้วล้างเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปเอาน้ำใส่แล้วก็ ไป เอาปลามาใส่กันนะจ๊ะ เอาน้ำใส่โหลก่อนเลยนะคะ ยายบอกใส่แค่ครึ่งโหล อ๋อ พอละแค่นี้แหละ นี่ใส่แค่นี้พอปลามันตัวนิดเดียว แล้วก็ที่ นี่ เออ
ทำไม
ไปเร็วเอาไปตักปลา
คืออะไร อืม
เดี๋ยวเอาปลาใส่อันนี้ ก่อนตัวหนึ่งแล้วก็ค่อยๆทีทยอย บัง ตรงนี้มีปลาไหมเนี่ย ใส่
ตักไหนตักน้ำมาก่อนก็ได้ลูกตักน้ำมันมา
ใส่ เอาแหน่ไหม
เอาสิ
ชึบ โอเคแล้วก็ใส่เหรอ
อือฮึอืม
ใส่แล้วแม่ นี่มีแหน่ด้วย
อืม
มันในกล้องสีสดมากเลย แล้วก็ตรงนี้มันมีปลาไหมนะแม่
มีสิเราก็ต้องหาสิ
มีเหรอ
เราต้องเอากระชอนตักมันหรือเปล่า
ใช่ก็เอากระชอนตักมันไง
หาดู
นี่มันหนูจำได้ว่าปลาบ่อนี้มันตายด้วยนะ
ไม่ตายหรอกมีไหม ไม่ใช่ง่ายนะเนี่ย
ผมว่า
จะมาหาปลา
มันหมดแล้วอะ
จะไปเอาบ๊อบปลาไหนมาเลี้ยงทีเนี้ย
ปลาบ่อนู้นไงบ่อมีสองบ่อใช่เหรอน่ะ
ตรงไหน
บ่อนั้นน่ะ นี่เห็นไหมมีปลาน้อย
บ่อนี้ปลาน้อยจะตักทันไหมเนี่ย
เราจะทำกับดัก
มันจะมาไหม เฮ้ยเข้าแล้ว
มันอ้อม
ตักเลยจุกขึ้นมาเลย
มัน
จุกขึ้นมาเลย
สีที่หนูอยากได้มันอยู่ข้างหลัง
เอา แม่ก็กดลงไปหงายๆอ่ะเอ้ยได้สีแล้วบ้าง
ปุ๊บ นี่ได้สีเดียวกันเดี๋ยวๆเอาใส่กันเอาใส่กัน แล้ว หมู โอเค อันนี้น่าจะวางตายนี่อีกตัวนึงอะอยู่ไหน
เดินไปทางไหนแล้ว
มันเห็นมันกระเด็นมาตรงนี้ นี่ไงนี่ไง
อุ้ย อุ้ยทำน้องเบาๆด้วย
ขึ้นมาขึ้นมา
ขึ้นได้เหรอ
เฮ้ย ขึ้นมา ขึ้นมา อุ๊ย ลองตายนะน้องที่อยู่ตรงเนี้ย น้องจะอยู่ในน้ำ น้องไม่ยอม ไปไปน้อง เออ
พอไหมแค่นั้น
อีกตัว อีกตัวหนึ่งเดี๋ยวหนูตักก่อนนะ
นี่
นี่ อุ๊ย อันเราประชุมกันว่าเพื่อน
เอาเอากล่องมาตักสิเอากล่องเอากล่องพลาสติกมาเออกล่องพลาสติก
เดี๋ยวหนึ่งถือให้หน่อย เอาหลายๆตัวเอาเอาตัวนู้น
อุ้ยอย่าเอาไปเยอะเดี๋ยวมันตายสงสารมัน
โอเค เอาตัวน้อยไปตัวใหญ่อยู่ที่แหละ
อืม อืม
เอาตัวนี้
อืม
โอเคอย่ากระโดดนะหนู ดูได้น้อง
เอาน้ำตักน้ำมาให้น้องด้วยตักน้ำเก่ามาให้น้องด้วยนะ
เอายังหรืออีกคัน
ก็ไปตักแหนมาใส่ให้เต็มเต็ม
ใช่จะตักแหมาใช้เต็มๆเลย โอ้จิ้มตา โอเค
มือเอามือหยุมหยุมใส่
เอาอยู่มาใส่ ผมจำได้ว่าตรงนี้มีปลาตัวเสือฟ้าอยู่ มันตายไปแล้วอ่ะ นายยักษ์
ต้องเลี้ยงนะ
ฮะ
ต้องดูแลนะ
ใช่จะดูแล
โอเคโอเค
บ๊ายบาย